ต่อเนื่องกันกับเรื่องมะขามใบแคะกันอีกสักคลิปเรื่องราวก็แล้วกันนะครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะ ก็อันนี้คือเป็น มะขามใบแคระต้นแม่นะครับที่ผมได้ตัดตรงนี้เขาออกไป นำลงปลูก ในภาชนะปลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดิมเขาอยู่ใน ภาชนะปลูกใบนี้ นะครับทีนี้ผมก็ ทำการ ตรวจสอบคุ้ยเขี่ย วัสดุปลูกเขาออกไปเหลือนะครับแท่นบางอยู่เท่านี้ นะครับ แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งเท่าที่ผม มีประสบการณ์เนี่ยก็คือว่า ถ้าเราจะดูระบบรากของมะขามตรวจสอบระบบรากของมะขามเนี่ยต้อง เบามือมากที่สุด นะครับ ทำให้รากเขากระทบกระเทือนน้อยที่สุดนะครับแล้วก็จะทำให้ ต้นเขาไม่ตายนั่นแหละนะครับพี่น้องท่านอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าระบบรากของเขาเป็นไงมาดูกันใกล้ๆนี่นะครับพี่น้องทุกท่าน ดูนะครับ ก็คือเป็น ราก ธรรมชาตินะครับ ผมชอบเส้นนี้มากเลย เนี่ยพี่น้องทุกท่าน <laughs> เส้นเนี้ยมัน มันโค้งโค้งรับกับตรงนี้ส่วนตัวนะ นะครับ อันนี้ด้านหลัง ก็จะประมาณนี้ ด้านล่าง นี่แหละ คือรากฝอย เยอะดีมากนะครับพี่น้องทุกท่านนะ เดี๋ยวผมก็จะนำ ลงภาชนะปลูก นี่ ปึ๊บ ก็จะกลบ วัสดุปลูกลงไป ดูดิกระมังผมก็ แตกหักชำรุดนะครับซ่อมไว้ เป็นลายตะขาบเลยทีเดียวอ่าเอาตรงนี้ก็แล้วกัน วัสดุปลูก อยู่ไหน อ่า เหมือนเดิมครับ ใส่ลงไปเลย นี่ ทีนี้ผมก็จะหมกเข้าไว้เลยนะฮะ เพราะว่าสังเกตว่าเป็นโคน ธรรมชาติที่ อ่าเป็นการเสียบนะครับการเสียบ ก็จะเลี้ยงแบบหมกๆอย่างนี้ก่อน เติม ผมเคยมีประสบการณ์นะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงมะขามเนี่ย ต้นก็ไม่ได้ใหญ่หรอก ต้นเล็กๆเท่า นิ้วโป้งมือนี่แหละ นะครับ ตอนรากออกรอบสวยอย่างดีเลย นะครับ จัดราก ด้วยความไม่รู้นะครับพี่น้องทุกท่าน ไปล้างรากกิ่งตอน นะครับ แล้วก็เอามาลงปลูก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ค่อยๆตายลงไป <laughs> มันก็เป็นประสบการณ์แหละนะครับ ต้นนี้หวังว่าจะรอด มีอยู่สองอย่างครับ ไม่รอดก็ร่วง มีอยู่เท่านั้นแหละ เลี้ยงต้นไม้ อ้าว เติม แล้วก็จะเลี้ยงกันไป ยาวๆ คือต้นนี้ผมต้องเลี้ยงขนาดอีก นะครับ ส่วนเรื่องตัดเขียงอะไรเดี๋ยว อนาคต เลี้ยงเอาขนาดลำต้นก่อน
หวานเจี๊ยบสองร้อยห้าสิบสี่โลร้อย อ่ามังคุดใต้สองร้อยห้าสิบสี่โลร้อยแก้วมังกรหวานสองร้อยห้าสิบ สี่โลร้อยได้แก้วมังกร
พี่น้องท่านใดสนใจแก้วมังกรผลไม้บ้างครับ <laughs> นี่แหละอยู่ในหมู่บ้านก็จะมีรถมาขายกับข้าวกับข้าวมาแล้วกับข้าวอะไรประมาณนี้ผลไม้บ้างอะไรบ้างเครื่องดื่มก็มีก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวส้มตำ หิวไหมฮะ <laughs> เสร็จแล้วครับเนี่ย การใส่วัสดุปลูกผมก็หมกอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวนำไปวางไว้ในพื้นที่แล้วก็รดน้ำในลำดับต่อไป ก็ ติดตามกันในภายหน้านะครับสำหรับมะขามต้นนี้ว่าอนาคตเขาจะเป็นอย่างไร นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ถ้ามันมีกายภาพเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน ผมจะนำมาแบ่งปันในลำดับต่อไปนะครับพี่น้องทุกท่านวันนี้อุกิจเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม